อืม อร่อย สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือโรตีสายไหม วันนี้สิ่งที่วันนี้จะมาแชร์ก็คือ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ แล้วก็ชอบกินโรตีสายไหม ก็จะต้องถูกใจมากๆ เพราะว่าวันนี้จะมาเล่าว่า นุ้ยเอาโรตีสายไหม อันเนี้ยจากเมืองไทย ยี่ห้อโด่งดังของอยุธยา กลับมาทานที่อเมริกาได้อย่างไร และเก็บเอาไว้ได้ ตอนนี้ก็คือประมาณ สี่ เดือนแล้ว แล้วก็รสชาติยังเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ เคล็ดลับที่ไม่ลับก็คือว่า ตอนเราเอามานะคะ แน่นอนพยายามซื้อสดใหม่ ใกล้วันกลับที่สุดนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยแหละ แช่ทั้งแป้งทั้งตัวน้ำตาลมันเลยนะ อืม นะคะ แล้วก็พอมาถึงอเมริกานะคะ หรือประเทศที่คุณเดินทางมาถึงก็ตาม อเมริกาเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางกว่าจะมาถึงนานนะอย่างน้อย สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงแถมทรานสิตอีกใช่ป่ะ ก็ ก็นานมาก อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงปุ๊บนะคะ สิ่งแรกก่อนอื่นใดจะทำอะไรทั้งสิ้น เอาแป้งออกมาค่ะ อืม เอาแป้งเนี่ยออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ใช่ไหม อืม เอาออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ สมมติว่านี่เป็นแป้งสด เอาคลี่ออกมาทีละแผ่น แล้ววางบนถาดภาชนะอะไรก็แล้วแต่ แล้วเอาเข้า freezer เพราะฉะนั้นเราจะ freeze เขาทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ แล้วก็พอมันแข็งแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอามาวางซ้อนกันอย่างนี้เหมือนเดิมได้ อย่าเอาแป้งที่มันอยู่ในถุงทั้งหมด สมมติว่าแพ็คนึงมันมีสิบ สิบอันใช่ป่ะ อย่าเอาทั้งสิบอันอย่างเงี้ยไปวางไปแช่ทีเดียวเลย เพราะว่าพอตอนออกมาเนี่ย มันจะติดกันแล้วมันก็แกะไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าวิธีที่นุ้ยทำเนี่ยก็คือพยายามคลี่ออกมาทีละแผ่น แล้วก็ไป freeze พอ พอออกมาจาก freezer มันก็จะยังคลี่ออกมาได้ ส่วนน้ำตาลนะคะก็ง่ายๆ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาเป็นแพ็ค jumbo size ใหญ่สุด นุ้ยก็เอามาแยกค่ะ ใส่ถุงเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกธรรมดา แล้วก็แม็ก แล้วก็เก็บใส่กล่อง แล้วก็เข้า freezer นะคะ อ่า เราก็จะมาเอาโรตีที่เรา freeze ไว้กันนะคะ แล้วก็จะไปทำการนึ่ง อันนี้ก็เป็นโรตีที่เราออกมาจาก freezer นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือเนี่ย อันนี้นุ้ยเอ่อแบ่งชั้นด้วยพลาสติกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ติดกันแน่นอนไว้ นะคะ ก็จะได้โรตีที่เราต้องการ แล้วก็ถึงแม้ว่าอันนี้จะไม่ได้แบ่งชั้นด้วยพลาสติกนะคะ แต่แบบที่นุ้ยบอก ถ้าเกิดเราฟรีซเอาไว้แต่ละแผ่นเนี่ย เนี่ยเห็นปะมันก็จะหลุดออกมาเป็นแผ่นง่ายๆ แล้วเราก็เอามานึ่งเท่าที่เราอยากจะกินนะคะ ก็เอามานึ่ง แล้วก็ปิดฝา นุ้ยจะนึ่งห้านาทีอะค่ะ Alexa เตือนแล้วนะคะ ห้านาทีเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันแบบเปียกไปหน่อย เปียกไปเงี้ย ก็ เปิดรอ เปิดทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ให้ความชื้นมันระเหยไปหน่อยนึง เราค่อยทานก็ได้ เพราะตอนนี้จะร้อนมาก ร้อนเกินไปสำหรับการกินโรตี เรียบร้อยนะคะ โรตีสายไหม นุ่มเหนียว ที่เหลือก็เอาเข้าช่องฟรีซเหมือนเดิมค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตาม subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ เราจะมาบอกแชร์ทิปทริคหรือว่าชีวิตประจำวันของ เอ่อแม่บ้านวอชิงตัน <laughs> ให้ฟังขอบคุณค่ะ